จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างนะครับ เรื่องของจิตอาสาที่แม่ฮ่องสอนครับ ก็ได้มีการร่วมกันพัฒนาสวนสาธารณะบ้านท่าโป่งแดง ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ที่สวนสาธารณะบ้านท่าโป่งแดงตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ทางด้านนายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะ ถวายเป็นพระราชกุศล น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติแล้วก็วันพ่อแห่งชาติ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับ แล้วก็ร่วมกันพัฒนาในการปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดนะครับ มีการปลูกแล้วก็ดูแลต้นไม้ ถือว่าเป็นการรวมพลังของชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่จะร่วมกันทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่ต่างๆ จะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนี้ด้วยนะครับ